มาครับ มาลุยกันต่อ จาก อี พี ที่แล้วที่ชนะลิเวอร์พูลมาได้เกมต่อไปก็เป็น เอฟ เอ ครับ เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ดาวซันโวเป็นมิตรวิทย์อยู่รายการนี้ยิงไป สาม ประตู เรอัลโซซิดาดเซนคูริเบลลี่ว่ะ ห้าสิบห้า ล้านยูโร ตอนนี้กองทุนของทีมเรา โอ้โห โคตรเยอะ ร้อยล้านแต่ไม่ได้ใช้ไอชิบหาย ส่วนได้รายได้ การขายเสื้อผ้าอันดับหนึ่งเป็นซาฮา ตามมาด้วยเกฮีและโออิเซ่ โอ้โห มากันที่ เอฟ เอ ครับ ที่ King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของ Crystal Palace เลสเตอร์ของเบรนดอน โรเจอร์ มาในระบบเก่งของเขา สี่สองสามหนึ่ง
Otherwise, they might just lack a bit of penetration.
อืม ลุกมัน โอ้โห โอ้โห ชุดเต็มว่ะ
Crystal Palace have picked.
ส่วนโค้ชเฮนรี่
Play today.
Crystal Palace
Will they
วันนี้มาในระบบเก่งของพวกเขาเหมือนเดิม สี่สามสาม
They're gonna be key to this formation.
มีการ rotation กันนิดหน่อย ดูว่าจะไหวหรือเปล่า จังหวะนี้ แบงค์ น้องแบงค์ น้องใหม่ ได้ลงมา เปิดเข้ามาลูกนี้ อื้อหือ ยังไง เอา โดนเหลืองเองซะงั้น โอ้โห วาเลนตินี่ ไอชิบหาย นึกว่าได้จุดโทษ โอ้โห จังหวะนี้นี่เอง โอ้ย ก็ติ ฝากมาที่ลัก ลักลากสุดดิมเส้นลูกนี้เปิดเข้ามา โอ้โห นี่ ไม่ได้ลุ้นเลย อืม ต่อบอลกันโคตรดุ เฮ้ย โอ้โห วาดี ลูกนี้ โอ้โห หลุดมาได้ไงวะ ฮึโอ้โห นึกว่าไม่มีอะไรจังหวะนี้ อือหือ เกฮี จะดักไปอีกทาง วาดี้รู้เลย สัตว์ อุ้ย ซัดเสาแรกไปเลย ลูกแมน ลูกแมน บ้าน อือหือ ยังไง เมย์เก็บตกได้ โอ้โห เข้าเท้า อุ้ย บัลเลนเซฟ โอ้ นึกว่าเสียแล้วลูกนี้ โอ้โห เป็นไปได้ บัลเลน ดีว่า กติ วาเลนตินีให้โรเจอร์ไอ้ทุยโรเบิร์ตโอ้ โอ้โหเรียกชื่อผิดรัวๆช่วงนี้ อืมเจอสกัดจาก ซาอิดหรือเปล่าเนี่ย ซาฮาซาฮา ยังไงลากจี้ ให้ลิว่าลูกนี้ไมเคิลโอ้เซฟชิบหายหมอนี่ กติ ลากมาคนเดียวยังไงกติเสียบไม่อยู่ ฝากมาที่ซาฮาลูกนี้ตบเข้ากลางมายังไงโอ้ย เฮ้ย อีกนิดเดียว ดีว่า ให้กติลูกนี้ลองปั่นซ้าย ชนคานโอ้ ซาฮาฝากมาที่ลีว่า คืนมาที่กติ โอลิเซ่ลูกนี้แทงมาให้โรเบิร์ตโอเค โอ้โห ยิงอีกแล้วว่ะ นัดนี้ของโรเบิร์ต เซิร์งกันซะหน่อย ยิงยากยิงยิงเหลือเกิน โอ้โหเขาเปิดช่องนิดเดียว โรเบิร์ตจัดไปทันทีหนึ่งเม็ด เอ้ยเซฟนักเซฟนักนะมึงใช่ไหมเคิล มาติน มาตินมาให้โรเบิร์ตลูกนี้จะหมดเวลาแล้วยังไง ลีว่า หาช่องโอ้โห ยืนตำแหน่งโคตรดี โอ้ยแน่นชิบหายเกมรับมันเนี่ย เสียบลูกนี้ริคาโด หมดเวลาไปเลย ไปต่อกันที่นัดที่สองเฉย เอฟ เอ ครับ เฮ้ยหวาดี้ อายุเยอะแล้วเก่งจังนะมึงเนี่ย เฮ้ยถึงกับเดินไปจับมือกับโรเบิร์ตเลย อ้าว มีคนยื่นซื้อ ซาฮามาวะทีมจากสเปนไหมเนี่ย ชื่อทีมอะไรวะ จะซื้อไหวเหรอผมขายแพงนะซาฮาเนี่ย ตอนนี้ราคาของซาฮาตกมาประมาณ สามสิบล้านต้นๆแต่ผมจะขายที่สี่สิบล้าน มีเงินหรือเปล่า อือหือเขายืนยันที่สามสิบหกทุยสามสิบล้านหกแสน เราก็ยืนยันที่สี่สิบเพราะเราไม่จำเป็นต้องขายก็ได้ซาฮาเนี่ยถือว่าเป็นที่เด็ดที่ขาดในเกมรุกของเรา โอ้โหเพิ่มโคตรเยอะเพิ่มมาหนึ่งแสนไอ้ห่า ไม่ขายโว้ย อ่าลดให้ ลดให้ห้าล้านว่าไงลดสุดๆแล้วเนี่ย จะเอาหรือไม่เอา ไม่สู้อ่ะ แล้วแต่พี่เลยครับ เฮ้ย มาอีกเจ้าหนึ่งของอาแจก อาแจกยื่นมาที่ ยี่สิบเก้าล้านแปดแสน เรียกเงินยากนักใช่ไหม สวอปนักเตะซะเลย ดูซิอาแจก มีใครน่าสนใจหรือเปล่า โอ้ ไอหมอนี่ แบ็คขวาอายุ สิบเก้า ปี ถือว่าน่าสนใจ ส่วนเซนเตอร์แบ็คแม่งหมดแล้วว่ะ โดนเอาไปหมดแล้วอาแจก ผู้รักษาประตู โอ้โห เฮ้ย เรายังไม่มีสำรองดาวรุ่งให้บัตแลนเลยนี่หว่า เจกอสเตอร์ กับเงินอีกสัก อืม ไม่รู้ราคาของโกด้วยสิเรา ผมขอเงินที่ สามสิบ ล้าน โอ้โห โคตรลดให้ ลดให้สุดๆแล้วจะเอาไหมอาแจก หาแจกไม่เอา โอ้โห ไอชิบหาย เพิ่มอีก สองแสน กับแถมนักเตะมาก็ได้แล้ว โอ้ย มึงเนาะ อืม เราไม่ยอมครับ เราต้องได้นักเตะ ราคาผมยอมรับได้ แต่ผมต้องได้นักเตะของคุณ อาแจก อืม เขาไม่สู้อ่ะ แล้วแต่พี่เลยครับ เฮ้ย อือหือ โรเบิร์ต มันกลัวว่าเราจะไปหา กองหน้ามาแทนที่มันว่ะ โอ้โห กลัวส้นตีนอะไรเนี่ย โรเบิร์ต มึงยิงดาวซันโวยิงใครจะมาแทนมึงได้เหรอ Crystal Palace มาเจอกับเลสเตอร์นัดที่สองที่บ้านของ Crystal Palace เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย
Well, the wingers will be key here. They have to choose the right time to give width and the right time to come infield to support the centre forward.
วันนี้ โค้ชเฮนรี่ก็ กลับมาใช้
If they can do that, they're a potent front three, no doubt about that.
ตัว หลักแบ็กซ้ายขวาตัวเดิมแต่เซนเตอร์แบ็กวอเตอร์เลยลงว่ะ ถือว่าเป็น อีกนัดหนึ่งสำคัญของวอเตอร์ที่
Well, in this shape, if their wide players stay high up the pitch and get enough of the ball, it's a very attacking lineup.
บท พิสูจน์ว่าดาว รุ่งของเราจะ ไหวหรือเปล่าใน การมายืนเซนเตอร์ ให้เราเนี่ย
If they drop too deep, they will then leave the centre forward isolated, and it could be difficult for them.
นัดสำคัญซะด้วย โค้ชเฮนรี่มึง อืม เลสเตอร์ก็หน้าเดิมๆแฮะ ฝากมาที่โรเบิร์ตลูกนี้ อื้อหือ ลีว่ายังไงซัดเต็มข้อ โอ้โหย หลุดกรอบ เฮ้ย อีกอย่างหนึ่งที่ทีมของเราทีมดาวรุ่งของเราเนี่ย พอมีโอกาสแล้ว มันทำไม่ได้เลยว่ะ เอ้ย วอเตอร์ อู้ย นึกว่าตัดบอลได้ บาน ฝากมาที่เมดิสัน เฮ้ย ไม่ผ่านบัตแลนด์ด้วย เซฟเหมือนกันว่ะ โรเบิร์ต โรเบิร์ตหาช่องยังไงลากมาหาช่องยิงปั่นลูกนี้เจ้าไมเคิล ไอ้หมอนี่ก็เซฟเหมือนกัน เฮ้ย กติเปิดลูกนี้ยังไง เล็งนานเลยเปิดเข้ามาโรเบิร์ตลูกนี้ ตรงนี้มาดิวะ หนึ่งศูนย์แม่มยิงอีกแล้ว โอ้โหยังจะกลัวไปหากองหน้าคนใหม่มาแทนมันอีก โอ้ย connection นี้ครั้งนี้ได้ผลว่ะ อืมแปลนึกว่าแปลตะกร้อลูกนี้ พูดเป็นเล่นไปชไมเคิลมันก็ไปทันนะเนี่ยลูกนี้โอ้โห ปัดชนเสาเข้าไปเกินไปชไมเคิล ลักล่างมา ย้อนมาให้วาเลนตินี่ ฝากมาที่กัตติกัตติเลี้ยงทะลุมายิงเน้นๆโอ้ยไม่ได้ อีกแล้วจังหวะเน้นๆอีกแล้วทำไม่ได้อีกแล้วโอ้ย ขาตายไปแล้วใช่ไหมเพื่อน ถึงกับสะดุ้งเลยโค้ชเฮนรี่ วาดี้อุ้ยอันตรายชิบหาย วาดี้ยังได้บอลอยู่ ของหลบลูกนี้ยิงโอ้โห โคตรคม โอ้วาดี้ โอ้ย รู้ทั้งรู้ว่าพี่แกต้องหามุมยิงแต่เราตามไม่ทันว่ะสมิธตามไม่ทัน อือหือ ยิงคมอีกลูกนี้ บัตแลนล้มตัวไม่ทันลูกนี้โอ้ย เฮ้ยสัตว์ขึ้นหน้ามาลูกนี้ชิบหายกาสตานเย่ วาดี้อีกแล้วโอ้โห ฟอร์มดุจังวะ ลูกเต็มมุม ยื้อไว้ ไปต่อเวลาพิเศษเรา ยังไงมงขึ้นหน้ามาเข้าทางเลเตอร์อีกเอ้าเก็บตกได้ชิบหาย ไซด์ ยังไงโคเรส ฝากมาที่ดาก้า บาดี้เบิร์ดเร็วลูกนี้ โอ้ยสูมาเลย นาทีบาปว่ะ โอ้โห ยิงอย่างนี้ยิงนาทีนี้ พี่แกไม่ให้เวลาแก้ตัวเลยว่ะ โอ้โหยิงดีเหลือเกินซูมาเล่มึงเป็นกองกลางไม่ใช่เหรอ หมดเวลาไปเลยโอ้ ตกรอบ เอฟ เอ ครับตั้งแต่ไกลโหยชิบหาย โรเจอร์มึง เฮ้ย แต่ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ Crystal Palace ของเราอยู่อันดับที่หนึ่งตามมาด้วยเชลซีที่แต้มเท่ากัน สี่สิบแปด แต้ม โอ้โห คู่แข่งคนสำคัญของเราเลยฮะ เชลซีเนี่ย เฮ้ย เจอบอทมัน นัดต่อไป นัดนี้ก็เป็นการสมควรที่เราต้องเก็บแต้มมาให้ได้
It's a four three three with two out and out wingers,
บอทมันมาในระบบสี่สามสาม
they They did width, but they also made diagonal runs
ดูสิมีใครหน้า ใหม่มาเพิ่มหรือเปล่า
when the ball was on the opposite flank. Their performances will be key today.
ดาวิดบรูค แมคคาเรน อยู่กันครบ สเตนิส อืม ใครวะ
Well, they're also playing in a four three formation, but they play in a slightly different way, particularly in the wide area.
ส่วน Crystal Palace ก็ยังให้โอกาสไอ้หนูวอเตอร์อีกนัด
The fullbacks will get forward and rotate with the wingers at every opportunity.
นี้ อืม ฝากมาที่ลีว่า โอ้โห เห็นโรเบิร์ตที่ของงี้เอาไปเลยมึง ยังไงโรเบิร์ต ซัดเต็มข้อ โอ้ย ต้องอย่างงี้ เฮ้ย ใครก็ได้มาหยุดมาสตาร์ทรถที ฟอร์มแรงเหลือเกิน โอ้โห ยิงอีกแล้วว่ะ อือหือ เลือกมุมยิงเลย จังหวะนี้ เข้าขวาหรือซ้ายพี่แกก็โค้มคม ยังไงมาตีนมง อื้อหือ เฮ้ย ไม่เข้าบอลล่ะ อื้อหือ โดนลงโทษเลย ยืนขาตายกัน ให้เขาเลี้ยงเข้ามายิงเฉย โอ้ เฮ้ย วอเตอร์มึง แมคคาเรนเบิ้ลลูกนี้ โอ้โห สวยอีก ชิบหาย ตบเข้ากลางมา แมคคาเรน โอ้โห ยิงโคตรดีลูกนี้ โอ้ เฮ้ย ลูกมันแรง ถึงกับวิ่งไปกอดโค้ช อือหือ ตบเข้ากลางมาลูกนี้ หาช่องยิงซัดขวาเต็มข้อ เฮ้ย บัตรแล่นเอ้ย อืม แทงทะลุช่องมาลูกนี้ยังไง ลีว่าขอเอาไปเลย ลีว่ายังไง ไอ้ลูกรัก ยังไงยิงเรียบร้อย มาว่ะ ก่อนหมดเวลาครึ่งแรก เฮ้ย อื้อหือ เกือบโดนเซฟ จังหวะนี้แทงทะลุช่องมาให้วาเลนตินี่ยังไง วาเลนตินี่ย้อนมา ให้กัตติลองปั่นขวาลูกนี้หูย เมาอ่ะ เอ้ย ต้องอย่างนี้ วิ่งไปหาโค้ชหน่อยวิ่ง โอ้โห ไปไม่ถึงโค้ชว่ะ ไอ้ชิบหาย อือหือ ปั่นขวาลูกนี้ของกัตติ
Wow.
เจ้าพ่อลูกนิ่งของเรา ซัดลูกแรกของตัวเอง ใช่หรือเปล่าวะ กัตติลูกนี้ลากมาสุริมเส้น เจอลุมสองคืนมาก่อน วาเรนตินี่เห็นโรเบิร์ต โรเบิร์ตยิงเรียบร้อย ปิดกล่อง สี่ต่อสอง ต้องอย่างนี้ดิวะ เฮ้ย พยายามเก็บสามแต้มให้ได้ช่วงนี้ ถ้าพลาดมาเนี่ย เชลซีเขาพร้อมที่จะแซงเราได้ทุกเมื่อ บอดมันมาอีกแล้ว บอดมันแทงช่องนี้ โอ้โห โคตรสวย ยิง โอ้โห โอ้โห มันยิงสวยเหมือนกันว่ะ เดวิดบรูค เกินไป ลูกพี่ ให้ก็สวยอีก อื้อหือ ตัดกองหลังลูกนี้ สมิธไล่ไม่ทันอีกแล้ว โอ้โห ต้องเก็บเลเวลอีกเยอะ แบ็คสองข้างเราเนี่ย อืม ซาฮา แทงช่องนี้มาให้ลิว่าซัดเต็มข้อ เรียบร้อยยังไงล่ะ มาดิวะ ไอ้ ครั้งนี้แหละ วิ่งถึงไหม วิ่งถึงโค้ชไหม โอเค พอลูกรักวิ่งได้กอดเลยนะมึง อี น่าจะไม่มีปัญหาแล้วเกมนี้ โอ้ย เสียวนึกว่าจะโดนตามตีเสมอได้ ขวาของลิว่าก็ยังไว้ใจได้ตลอด ซัดแรงจริงๆ เจ้าหนูคนนี้ โอ้โห ออกอาการสุดๆ พอลูกรักยิงได้เนี่ย อื้อหื หา ช่องเข้าทำลูกนี้ของบอดมัน เจอสมิธจิ้มสวยแก้ตัวสวยไอ้หนู โอเค นัดนี้ก็เป็นไปตามเป้า สามแต้มของ Crystal Palace เฮ้ยทำให้แสบตั้งนะบอดมัน โอ้โห มากันที่นัดต่อไป ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ของโทมัสแฟรงค์ อืม เบรนท์ฟอร์ดมาในระบบ สี่สามสาม
Choose the right time to give width and the right time to come infield to support the centre forward.
มีใคร อีริกเซนก็
If they can do that, they're a perfect front three.
ยังอยู่ฮะ
No doubt about that.
อีวานโทนี่ตัวเก่งของเขาก็ยังอยู่ ดูกูเร่ เอมเบโม ส่วน Crystal Palace ของโค้ชเฮนรี่วันนี้ อือหือวอเตอร์โดน drop ไปเป็นสำรองแล้ว
This will be a tough
ไม่ไหวนะวอเตอร์เนี่ย เข็นมา สองสาม นัดแล้วก็ยังไม่ไหวอยู่ดี โอ้โห โฟซู ลากมาโคตรเร็วเลยว่ะ ตบเข้ากลางมาลูกนี้ยังไง โอ้โห บัตแลนเซฟ นึกว่าโดนแล้วว่ะ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว เบนฟอร์ด โอ้โหเดซันบล็อกได้ อีวานโทนี่ โอ้โห บัตแลนเซฟ กูไอ้หมอนี่ อันตรายสุดๆ มาในที่นี่ เห็นมาตินว่างลูกนี้ มาติน แตะเข้าซ้ายข้างที่ถนัดยิง ยิงตรงตัวผู้รักษาประตู โอ้ ยิงคมๆให้เหมือนนัดลิเวอร์พูลหน่อยสิ โอ้โห ใจหน้า ใจหน้าเซฟนี่หว่า อือหือ เจอเสียบตัดเลยว่ะ หรือว่า เอาใบเหลืองไป กัปตัน อืม หาใครมายิงฟรีคิกดีวะ กติหรือเปล่า เอากติ โอ้โห แต่กติถนัดซ้าย เหลี่ยมนี้ไม่ดี ให้ลีว่าแล้วกัน ลีว่าเล็งเป้าลูกนี้ ยองไหม ยิงยังไง โอ้โห ลูกกำลังฮุกเข้า อาวาโลมึง วาเลนตินี่ ฝากมาที่รัก แทงต่อมาให้ลีว่าลูกนี้ซัดเต็มข้อ โอ้โห ยิงธรรมดาก็ได้วะ ไอ้ ฟอร์มแรงสุดๆ อีกคนหนึ่งในทีมเรานอกจากโรเบิร์ต โอ้โห หามุมแล้วซัดเต็มข้อลูกนี้ ทะลุบล็อกเข้ามาเฉย อืมถือว่ารู้จังหวะกันดีโรเบิร์ตกระโดดหลบให้เนี่ย ดูกูเร่เล่นกับอีวานโทนี่ เฮ้ยเอริกเซนอันตรายยังไง แทงช่องนี้ดูกูเร่โอ้โหพลิกหลอกยิงซ้ำโอ้ย บัตแลนด์ทำดีแล้ว เฮ้ย ดูกูเร่ อืมออกมาปิดมุมดีแล้วแต่ลูกก็ชอบเข้าทาง เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ทติฝากง่ายๆมาที่โอลิเซ่ ให้โรเบิร์ต ต่อให้ลีว่าลูกนี้ยังไงลีว่า ลองซัดขวาดูโอ้โหชนคานโอ้ โรเบิร์ตออกด้านข้างมาให้ซาฮา ซาฮา ตบเข้ากลางมาที่โรเบิร์ตยังไงโรเบิร์ต อือหือเอาแน่นอนเรียบร้อยนึกว่าจะซัดเองซะแล้วโรเบิร์ต โอ้โห มันมีโมเมนต์นี้ด้วยว่ะเจ้าหนูโรเบิร์ตที่ เอาชัวร์ๆดีกว่า อือหือ เล่นเข้ากันดีจริงๆสองคนนี้ โอ้เวลาสามนาที เอาหน่อยเว้ยยันเสมอให้ได้ สามแต้ม อือหือชิบหายแล้ว ทะลุมาลูกนี้น่ากลัวปั่นใหญ่ทุยปั่นไกลลูกนี้บัตแลนเซฟ หมดเวลา โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเจอกันใหม่ อี พี หน้า